เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ช่องช็อกโกแลตนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับ Roblox Map Fisch นะครับไหนใครยังเล่นกันอยู่บ้างนะครับคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปจับสัตว์ใหม่นะครับผมนี่นะซึ่งเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับมันจะมีข้อความแจ้งออกมาเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับให้เราทำการออกล่าได้เลยนะครับผมก็ต้องดูให้ดีๆนะครับผมว่ามันอยู่ใกล้อะไรนะครับรอบนี้อยู่ใกล้กับที่ Enchant Bed นะครับผมมานะเอาละครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามพี่โก้นะครับฝากน้องๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับส่วนใครที่กดติดตามแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขี่หาวนๆนะครับก็ สำหรับสัตว์ในตำนานนะครับรอบนี้คล้ายๆกับเนสซี่นะพี่โก้ว่ามีความคล้ายเลยนะครับสำหรับ Fisch อัปเดตมารอบนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรจะดีเนี่ยฮะ เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับผมเฮ้ยหายากเหลือเกินเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหมันจะเป็นแบบเหมือนไดโนเสาร์ว่ายน้ำอยู่นะฮะหลายคนคิดว่ากระปอมนะนะมีความเป็นไปได้อยู่นะ เขียวๆนี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปตกได้เลยพี่โก้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าหลอดตรงนี้มันคืออะไรนะครับเห็นนับเป็นเลข500นะครับแต่ว่าถ้ายิ่งตกเยอะนะครับน่าจะยิ่งดีนะครับเดี๋ยวเราลองตกดูแล้วกันว่าออกยากออกง่าย คนเดียวนะครับผมออกอย่างไรนะครับโอเค มาครับช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงเวลาออโรราอยู่นะเดี๋ยวพี่โก้ลองตกดูนะครับว่าออกหรือเปล่านะครับซึ่งมันน่าจะเป็นเขตนะครับผมเป็นเขตถ้าเราเปิด GPS เนี่ยก็น่าจะแบบมีลูกเขตอยู่นะครับแต่เวลาเราตกเนี่ยมันก็จะไปเจอแบบจำพวกปลาที่อยู่ในทะเลด้วยอะไรแบบนี้นะครับ และก็น่าจะเป็นตัวเดียวเลยแหละนะครับผมนะฮะได้ข่าวว่ามี2โลกนะเดี๋ยวเราไปดูโลก2ด้วยนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับตอนนี้เอาโลก1ก่อนโอเคตกออกโลมารัวๆเลยแล้วก็แบบปลาระดับมิดนะครับรัวๆเลยนะครับมาตรงตำนานอะไรอย่างงี้มาหมดนะฮะโอ้โหแต่ว่าไดโนเสาร์ไม่มาเลยนะโอเคอยากให้เนสซี่กลับมาไหมทุกคนพี่โก้อยากให้เนสซี่กลับมาเหมือนกันนะ โอ้โหดูดิ ปลาอะไรไม่รู้ทั้งนั้นเนี่ยครับยังไม่ตรงไม่ติดเนี่ยแต่เราก็ตกไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องแบบว่ารีบนะครับดูจากทรงแล้วนะครับผมมีโอกาสตกได้หลายคนพร้อมกันนะครับ แต่ละหนึ่งอีเวนต์คือแบบเราไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแบบเวียนเซิร์ฟหากันอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็มาตกกันได้หลายๆคนเลยนะครับรอบนี้เนี่ยอัปเดตมาแปลกนะครับผมไม่มีเบ็ดใหม่มานะครับผมแต่ว่ามาเป็นสัตว์แทนนะครับโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าตกตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูโลก2ว่าเป็นไงนะ โอเคครับ ไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคน เอาครับมาเปิดออโรร่าอีกรอบครับผม ถ้าเป็นไปได้นะครับให้เปิดออโรรารัวๆเลยนะครับเพราะว่า ยากอยู่นะออกยากอยู่บอกเลยออกยากออกยากโคตรยากเลยว่ะทุกคน โอเค ไปครับต่อฮะ เฮ้ย อะไรอะทุกคน ขึ้นมา-20เมื่อกี้ แบบเหมือนเป็นอะไรที่แบบ secret หรือว่าอะไรสักอย่าง โอเคอ้าวโหอาบิโนรองเท้าบูทโอ้โหรองเท้าบูทก็มาผมจังหวะนี้ ไปครับตกต่อฮะ ตกต่อตกต่อ ยังไงครับขึ้นไหม รอบนี้ปุ๊บยังไม่ขึ้นทุกคนเอามาอีกทีครับ ยังไม่ขึ้น มาแบบปลาระดับเอ้ยโอ้โหนี่ไงขึ้นแล้วนะฮะจะเป็นหลอดสีเขียวๆนะครับเต็มหลอดเลย มาครับ เป็นไดโนเสาร์มาเลยนะฮะ โอเค โหตกยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาแล้วครับยังไงครับ รอบนี้-95นะฮะ สำหรับของโลกหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดึงขึ้นมานะครับตัวเป็นอย่างไรนะครับรอดูครับติดแล้วครับ จังหวะนี้ติดแล้วมาครับเรียบร้อยโอ้โห เป็นของระดับ epic นะฮะน่าจะเป็นของระดับ epic นะโอ้โหดูดิทุกคนเอ้ยได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระป๋อมนี่โอเคและมันก็ยังว่ายน้ำอยู่อย่างนี้นะจนแบบว่ามีคนมาตกครบอ่ะนะครับผมประมาณนั้นต่อ1เซิร์ฟนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ limited นะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปโลก2กันนะครับโดยการไปที่เกาะเทอราฟินนะครับ แล้วก็มาที่ NPC โลก2นะครับกดไปโลก2กันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าโลก2นะครับยังไงนะฮะ มันจะขึ้นข้อความว่าไงนี่มันจะขึ้นว่า Apex Leviathan นะครับรอบนี้มาที่ เอซัวลากูนนะฮะโอเค ไปครับเดี๋ยวเราขี่เรือออกไปเลยนะครับ โอเคนี่ไง โอเค ไปครับเจ็ตสกีเจ้าเก่านะเราไปนะครับปึ๊บ พร้อมแล้วไปเลยครับผม Let's go ครับ ซิ่งไปเลยครับผม รู้สึกว่าตรงไปหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงนี่ไง เมืองสีฟ้านะครับผมเมืองสีฟ้า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงว่ายอยู่หรือเปล่าเฮ้ยหลายคนตกอยู่เนี่ยเดี๋ยวหมดจำนวนซะก่อนไป เราไปตกนะครับนี่500สไลด์500อยู่เลยเนี่ย โอเคครับไปครับโอ้โหมาตกกันเยอะมากดูดิทุกคน แย่งกันเฮ้ยมาถึงติดเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นของคนอื่นโอ้โอเค โอ้โหเซิร์ฟนี้ มาครับคนตกเยอะจัดเอ้ยนี่ไงได้แล้วอ๋อมันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะโอ้โห อันนี้เป็นรูปหน้าไดโนเสาร์ชัดเจนเลยนะครับ โอ้และที่สำคัญคือแบบไม่บอกด้วยนะว่า มันหลอดพลังเท่าไหร่นะตัวนี้น่าจะตกยากน่าดูเลยนะฮะ แต่สำหรับตัวที่โลกหนึ่งคือลบ 95% โอเคเดี๋ยวเราดึงลองดูนะครับ โอเคครับ เหมือน limited 500 ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม โอเคครับ500 ตัวทั้งเซิร์ฟหรือเปล่าทุกคน โอเคไป ต่อครับต่อครับ ยาวๆครับ ดึงครับดึงฮะ เอาแล้ว เฮ้ยจริงนะมันไม่บอกเลยนะว่าลบเท่าไหร่นะครับลบ100หรือเปล่าทุกคน <laughs> เพราะปกติลบ 95ใช่ไหม โอเคเราคือหนึ่งในนั้น1 ใน 500 คน เอาแล้วฮะ จะขึ้นแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอาแล้วครับ อีกนิดเดียวทุกคน แค่ต้องอดทนรอนะ เอาแล้วครับใกล้แล้ว มาครับไดโนเสาร์ตัวนี้ ไดโนเสาร์ตัวนี้ นี่ถ้าเนซี่มาด้วยนี่โคตรสุดเลยนะ โอเคครับน่าจะขึ้นแล้วแหละ ไปครับเหลือ467แล้วนะครับจาก500 4 3 2 1เรียบร้อยครับผมนี่ชื่อว่า Apex Leviathan นะครับผมอันนี้นะโอ้โหแล้วก็เคลียร์แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ โอ้โหนี่ได้มาเรียบร้อยนะครับเป็นปลามังกรนะครับ เนี่ยมังกรนะเมื่อกี้ไดโนเสาร์นะครับรอบนี้เป็นมังกรมังกือเลยทีเดียวเอาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็รีบไปตกเลยนะครับผมนี่ limited rare กันเลยนะครับเอาละฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมพี่โก้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม